สวัสดีครับท่านผู้ชม รูปที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็น ลูกอมนะครับ ลูกอมปิดทองนะครับ รุ่นแรก ของหลวงพ่ออุตตมะ วัดวัง วิเวการามนะครับวัดวัง วิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่ออุตตมะเป็นพระภิกษุที่ได้รับความ เคารพเลื่อมใส และนับถือ ในหมู่คนไทย เชื้อสายมอญ และก็ชาวพุทธทั่วไป หลวงพ่อมีชื่อเดิมว่า เอหม่องนะครับ ชื่อเดิมว่าเอเอหม่อง เกิดเมื่อ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ที่จังหวัด มะละแม่ง ประเทศพม่านะครับ จังหวัดมะละแม่ง ประเทศพม่า เป็นบุตรคนโตนะครับ เ เมื่ออายุได้สิบแปดปี หลวงพ่อได้บรรพชา เป็นสามเณร นะครับและต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ นะครับ ที่วัด เกลาสะนะครับที่วัดเกลาสะ ท่านได้ ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนวิชาไสยศาสตร์ต่างๆ และก็วิ และก็วิชาพุทธาคม นะครับ เอ่อเป็นอย่างดี และได้ออก ท่านได้ออกธุดงค์ ไปตาม สถานที่ต่างๆนะครับ ลูกอมที่ท่านเห็นอยู่นี้ เดิมเป็นเม็ดประคำนะครับเป็นเป็นเป็นเม็ดประคำนะฮะหนึ่งเม็ดนะครับเดิมเป็นเม็ดเป็นเม็ดประคำหนึ่งเม็ดนะครับ หลวงพ่อได้อัดใส่กรอบ นะครับ ใส่กรอบแล้วก็ มีรูปหลวงพ่อ อยู่ อยู่อยู่ด้านหน้านะครับ เม็ดประคำนี้ ได้ได้มีประสบการณ์นะครับ คือมีเด็ก แม่ได้ได้ ได้หลงลืมนะครับ ปล่อยไว้ข้างริมน้ำ ลูกได้ถูกน้ำ ไหลน้ำเชี่ยวพัดพัด พัดพัดเด็กน้อย ตกตกมาในน้ำนะครับ แต่ปรากฏว่า เด็กไม่เป็นอะไรนะครับนะลอยไปไกลแต่เด็กไม่เป็นอะไร ปรากฏว่าเด็ก มี ลูกอมของหลวงพ่อห้อยอยู่ที่คอนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ ด้านหลังนะครับ นะ เป็นลูกอมและปิดทองนะครับ ทั้งองค์เลยนะครับ ลูกอมนี้ เป็นที่นิยม แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือ อย่างมาก ในหมู่คนไทยเชื้อสายมอญและก็ชาวพุทธทั่วทั่วไปนะครับนะครับ นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ประสบแต่ความโชคดีในการทำมาหากิน ในการทำธุรกิจนะครับใน ในการในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ